เขียวตัดกับแดง สะดุดตา ดูเด่นมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะท่านที่กำลัง มองหาว่า จะจัดสวนแนวไหน ใช้ไม้ประดับสีอะไร ต้นเทียนหยดที่เขาปลูก ข้างริมฟุตบาท แต่ว่า ไม่ ไม่ให้ต้นเขาสูง สูงไม่ถึงเมตรค่ะ ตรงกลางก็ ปลูกไม้ประดับโชว์ใบสีแดง แดงเข้ม แดงอมม่วงประมาณนั้นค่ะ เห็นแล้วเด่นสะดุดตามาแต่ไกลเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไอเดียการจัดสวนที่ใช้สีสันของ ไม้ประดับ แดงอมม่วงตัดกับเขียวอมเหลือง สวยงามมากค่ะ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า